นะคะของนางแบบกิตติมศักดิ์ของเรานะคะคุณอภิญญากันสาค่ะชื่อเล่นชื่อน้องกวางตุ้งนะคะในตำแหน่งทูตสมาคมท่องเที่ยวและไม้ 2023 นะคะลูกหลานชาวจังหวัดกาฬสินธุ์อำเภอกำมะลาไสยจังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ
สาวกำมะลาไสยสวยงามมากๆมีความเด่นสง่าและยิ่งได้ผ้าไหมแพรวามาพาดและมาคล้องคอในช่วงเดินแฟชั่นโชว์แสดงแบบผ้าไทยของเราในค่ำคืนนี้เพิ่มความสวยงามและโดดเด่นเป็นสง่ามากยิ่งขึ้นครับ
ใช่ค่ะนะคะสำหรับนะคะชุดที่น้องกวางตุ้งค่ะอภิญญากันสาสวมใส่ในค่ำคืนนี้เป็นชุดไทยประยุกต์ผ้าคลุมเกาะจกด้วยเส้นไหมสี่เส้นลายแพรวาพันมหาลายเชิงผ้าลายช่อสนนะคะในสีกลีบดอกบัวนะคะผ้าไหมแพรวานะคะและนะคะจากอำเภอกำมะลาไสยจังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะจากห้องเสื้อต้นหลิวกำมะลาไสยนะคะซึ่งสนับสนุนโดยท่านดร.คมสันชุมอภัยนะคะผู้ในการโรงเรียนแก่นนครวิทยาลัยจังหวัดขอนแก่นค่ะ กำลังใจนะคะผ่านช่อดอกไม้นะคะผ่านดอกไม้สวยๆได้เลยนะคะ
ส่งมอบกันให้ตอนนี้ได้เลยส่งมอบกันเยอะๆนะครับเป็นกำลังใจให้กับผู้ที่แสดงแบบผ้าไทยของเราในค่ำคืนนี้1
ในวันนี้ค่ะ
ปีมี1 ครั้งที่เราจะจัดอย่างยิ่งใหญ่แบบนี้เป็นการรวมน้ำใจให้พวกเราทุกคนได้แสดงออกถึงความรักความสามัคคีและเป็นการสนับสนุนอีกหนึ่งกิจกรรมที่มีความสำคัญยิ่งครับสำหรับผู้จัดของเราประจำปีนี้ครับ
และเลยค่ะ และสำหรับกำลังใจนะคะสามารถที่จะส่งมอบให้ได้เลยนะคะเรากำลังจะค้นหาและเฟ้นหาสำหรับ The Best ของเรา3ลำดับค่ะขวัญใจในค่ำคืนนะคะกิจกรรมแสดงแบบผ้าไทยนะคะประจำปี 2567 ค่ะ
ร่วมส่งกำลังใจนะครับผ่านช่อดอกไม้สวยๆและผ่านดอกไม้เป็นดอกของเราได้นะครับเราจัดจำหน่ายให้กับทุกท่านนั้นได้สนับสนุนส่งมอบกำลังใจให้กับผู้ที่แสดงแบบผ้าไทยของเราในค่ำคืนนี้ครับ
และลำดับต่อไปนะคะจะเป็นการแสดงแบบกิตติมศักดิ์ค่ะอีกหนึ่งท่านนะคะที่วันนี้นะคะมาร่วมแสดงแบบนะคะในค่ำคืนที่จะได้ชมความงดงามนะคะของผ้าไทยโดยเฉพาะผ้าไหมแพรวาจังหวัดกาฬสินธุ์ของเราซึ่งได้ขึ้นชื่อว่าเป็นราชินีแห่งไหมค่ะลำดับต่อไปท่านจะได้พบกับนะคะคุณชนารดีอุ่นทศรีนะคะหรือน้องเพลงนะคะซึ่งกำลังนะคะศึกษาอยู่ระดับปริญญาเอกนะคะที่มหาวิทยาลัยกาฬสินธุ์ค่ะมีผลงานที่ผ่านมานะคะเป็นท็อป 5 นางสาวไทยในปี 2559 นะคะผลงานปัจจุบันนะคะเป็นนักแสดงช่องเจ็ดสีค่ะ ซึ่งตอนนี้มีละครในเรื่องรอยทรายนะคะที่กำลัง on air อยู่ทางช่องเจ็ดและเรื่องดุจเล่ ดาวลวงนะคะกลับพระรักวงที่กำลังถ่ายทำนะคะมีผลงานที่ผ่านมาอีกหลายเรื่องนะคะ และนอกเหนือจากนั้นค่ะ งานแสดงของน้องเพลงยังทำธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ที่ทำในจังหวัดกาฬสินธุ์นั่นก็คือ โครงการหมู่บ้านโฮมกาฬสินธุ์ภายใต้นะคะพี่น้องเป็นคนนะคะอำเภอกุชินารายจังหวัดกาฬสินธุ์ด้วยค่ะ
เป็นนักธุรกิจสาวอีกคนหนึ่งที่น่าจับตามองนะครับสำหรับนะครับการแต่งกายของน้องเพลงของเรานะครับ สวยงามมากๆ ในชุดราตรีแพรวาประยุกต์ครับ เป็นชุดราตรีผ้าไหมแพรวาที่ประยุกต์การออกแบบตัดเย็บให้เข้ากับยุคให้เข้ากับสมัยครับ ซึ่งสามารถเป็นชุดราตรีในงานร่วมสมัยได้อย่างสวยสดงดงามมากๆเลยทีเดียว โดยการออกแบบและตัดเย็บนะครับ เป็นเสื้อซีทรูด้วยผ้าลูกไม้อิตาลีครับ สีโอโรสปักเลื่อมในตัว และนำมาติดเพชรสีรุ้งเพิ่มเติม ให้เป็นความโดดเด่นมากยิ่งขึ้นครับ เพื่อให้มีความทันสมัยและความสวยงาม นี่คือ ความสวยสดงดงามเพิ่มมูลค่าของผ้าไหมแพรวาของเราให้สวยสดงดงามมากยิ่งขึ้น ส่วนสำหรับกระโปรงด้านล่างเป็นผ้าไหมแพรวากาฬสินธุ์สีโอโรสนะครับ ออกแบบและตัดเย็บกระโปรงยาวทรงหางปลาติดประดับด้วยเพชรสีรุ้ง เพื่อให้ลายผ้ามีความโดดเด่น และมีความสวยงามมากยิ่งขึ้น
ซึ่งแหล่งที่มาของผ้านะคะจากกลุ่มทอผ้าพื้นเมืองกาฬสินธุ์ห้องเสื้อร้านบ้านกิรวิทย์เวดดิ้งกาฬสินธุ์ค่ะ ผู้สนับสนุนนะคะกรภาคธุรกิจอำเภอบ้านไผ่จังหวัดขอนแก่น และร้านอีสานพาแลงสาขา2จังหวัดขอนแก่นค่ะ เสียงปรบมือดังให้กับน้องเพลงค่ะ และตอนนี้นะคะช่วงนี้เราจะเริ่มนับคะแนนแล้วค่ะพี่ต้นคะนะคะคะแนนดอกไม้ 100 บาท เท่ากับ 1 คะแนนนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วการันใจของเรานะคะส่งมอบเป็นดอกไม้ได้เลยในช่วงนี้ค่ะ